สาวเจนนะคะ นี่สาวเจนก็มาขายทุเรียนวันนี้จ้า ดูตลาดลาวเนาะ จ้า
แบบไหนดีครับ พอดีกินหวานมัน
จ้า
160ครับ
จ้า
อันนี้จะกรอบนอก อันนี้กำลังพอดีกินพอดีกิน หวานมัน ครับ180บาท พอดีกินเลย หวานมัน
เดี๋ยวสาวเจนก็สิพาไปเลาะตลาดลาวจ้ะ เลาะตลาดลาว ไปเบิ่งว่ามีหยังแหน่จ้ะคนเขาขายหยังแหน่นะจ้ะ ไปกันเลย จ้าวันนี้สาวเจนก็ จะพาไปเลาะตลาดลาวนะคะ รถก็หลายอ่ะวะเนี่ย รถก็เยอะเหมือนกันนะคะ รถเยอะคนเยอะ จ้า ไปเบิ่งแนวกินนะคะ ไปเลาะเบิ่งว่าเขาขายหยังแหน่จ้ะ นี่ เลาะชมตลาดลาว คนหลายขนาดนะจ๊ะ คนเยอะมาก จ้ะ อันนี้เห็ด10 บาท <laughs> เห็ดก็10 บาทหนึ่งค่ะ เห็ดก็ถูก
ขายเนี่ยคนขายกับซิ
จ้า <laughs> คนขายก็10 บาทนะจ๊ะ จ้า มีโคยางค่ะของขาย หลาย ของขายเยอะ จ้า นี่จ้ะ วันนี้สาวเจนก็มาผู้เดียวนะคะบ่าวพี่ว่าสิลงวัดว่าซั่น จัก เขาเจ้าเฮ็ดหยังอยู่วัดบ่าวพี่ก็ได้ นี่เลยจ้ะ คนก็หลาย ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงแล้วจ้ะ ฝนตกเดี๋ยวกันฝนตกแล้วก็หนาวเข้ามาแล้วจ้ะ ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพด้วยจ้าทุกคน
เติม
นี่จ้า นี่จ้ะ นี่ ขายข้าวขายข้าว <laughs> นี่จ้า อาหาร อันกินก็มีหลายจ้ะ หลายขนาดอันกินก็
แฟ่แล้วแฟ่อีก
เดี๋ยวสาวเจนจะ พาไปเบิ่ง นี่ บรรยากาศยามเช้านะจ๊ะ บรรยากาศยามเช้าที่ริมโขงเลย <laughs> โทษนะจ๊ะ บรรยากาศยามเช้าริมโขงนะจ๊ะพวก น้ำโขงก็ได้นะ นี่จ้ะโอ้ นี่ปลาตัว ไกลสุดลูกหูตา โอ้ พูน อากาศยามเช้านะจ๊ะ โอ้โหคนหลายนะ
199ค่ะ ทุกตัวทุกไซส์ค่ะ
บรรยากาศตลาดลาวนะจ๊ะ ตลาดลาว
ลายใหม่ๆเลยจ้ะใหม่
นี่จ้ะ นี่
โอ้เจ้าจีน
จ้า นี่จ้า โอ้ ของก็หลายหลาย มาซื้อหยัง
แม่มาซื้อของไปขายของลูก
บ่ได้ขายจ้ะ
เจ้าขายอยู่ไสลูก
ขายทุเรียนไงขายทุเรียนจ้ะ แม่นจ้ะ
มีแว่นกันแดด
ขายทุเรียน นี่จ้าโอ้ยคนหลายนะจ้ะตลาดลาวก็ได้ นี่ขนาดยังบ่มีคนลาวอันนี้นะจ๊ะเขาข้ามมาบ่ได้จ้ะเขา ต้องอันนี้โควิด เขาก็เลยข้ามมาบ่ได้จ้ะขนาด มีคนไทยล้วนๆนะนี่ตลาดลาวกะมีคนไทยล้วนๆนะจ๊ะ คนลาวเขายังข้ามฝั่งมาบ่ได้จ้ะ ถ้าเขาข้ามได้คือคนสิหลายหลายแฮง ขนาดนี้ยังข้ามมาบ่ได้นะจ๊ะ โอ้ย แม่ค่ะแม่ค้าพริกแม่ค้าพริก แม่ค้าพริก
ไม่ขายอะพูดขายอยู่นี่
ฮะ เด้คนขายแม่ค้าพริก จ้า ฮะ ไทยเลาะไปเรื่อยจ้า สาวเจนพาเลาะนะคะ พาเลาะพายาง <laughs> บ่ได้พาเสิร์นนะจ๊ะพาเลาะ อืม อันนี้ก็สิเป็น
คือหลายแต่เจ้าสิไปเก็บคือเดียวหรือบอก
บ่จ้า ขายทุเรียนจ้ะขายทุเรียนน้ำยา จ้ะ
เขาก็มา
เดี๋ยวจะ จ้า
ยันหมูว่าใช่คนรถ
<laughs> เดี๋ยวจะเว้ากัน <laughs> จ้าเราก็เลาะไปเรื่อยๆนะคะ เลาะไปเรื่อยๆ นี่จ้า ปลา ปลา ปลาตองปลาตองไง
อุ้ยดูปลา
<laughs>
ตามหลังกัน โอ้ใช่นะ
<laughs> จ้านี่จ้ะโอ้น่ารักขนาดเลย <laughs> น่ารักขนาดเลย จ้ะโอ้ มีแต่ปลาดีดองๆอยู่ปลาสดๆนะ
อะไรอะไร
จ้า <laughs>
อยากแท้แท้แท้ตลอด
อืม จ้ะเดี๋ยวสาวเจนก็ สิค่ะสิพาข้ามไป เมืองอีกฝั่งหนึ่งนะคะ มีสอง มีหลายค่ะ ไปเดินกันเลยจ้า จ้า สาวเจนก็ มาเมืองอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งหนึ่งมันสิ มีแยกค่ะ แยก คนก็หลาย จ้ะโอ้
คนทางมันเลือกมาได้
จ้า
เอาข่าวเลย
<laughs> ไลฟ์สดยังบ่ทันได้จ้ะ <laughs> ได้กันไลฟ์แน่นอน อ๋อ จ้ะ จะไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งนี้ก็สิเป็นโซนเสื้อผ้านะจ๊ะเสื้อผ้าของใช้อะนะจ๊ะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งนี้ก็อาหาร ฝั่งแล้วก็อาหารฝั่งนี้ก็สิเป็นเสื้อผ้า อืม โอ้ จ้า นี่จ้า ก็สิมีเสียงอิหยังรบกวนนิดนึงนะจ๊ะ <laughs> ตลาด
และเทคโนโลยีสยบผมชี้ฟู ให้ผมยาวดูเรียบลื่นตรงสวยอย่างเป็นธรรมชาติ
จ้า ก็ ช่างเสื้อผ้าโซนเสื้อผ้าเนาะ นี่จ้า สาวเจนพาเลาะ เลาะไปเลาะมานะจ๊ะ <laughs> เลาะไปเลาะมา สำหรับคลิปนี้สาวเจนก็ ขอตัวไปขายของก่อนนะจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สาวเจนนะคะสาวเจน เป็น ซอยเป็นกำลังใจให้สาวเจนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอ ลาไปขายของกันนะจ้า บ๊ายบาย